สวัสดีครับ Tamoo พาชม วันนี้พามาชมรถสวยหนึ่งคันครับ รถสไตล์ผู้บริหารดุๆแบบนี้เลยครับ กับ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 ครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นี่ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ รถคันนี้สวยมากครับ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางครับ ไม่ต้องห่วงครับ ประวัติศูนย์ครับ นี่ครับ รถสวยๆอย่างนี้ครับ เป็นรถหน่วยงานครับ คันนี้ได้เป็นป้ายทะเบียน 3กไก่ฉชิง 40 นะครับ นี่ป้ายทะเบียนสวยๆอย่างนี้เลย นี่ครับ กระจังหน้าชุบด้วยโครเมียมนะครับ มีเส้นรับ2เส้นครับ อย่างนี้เลยครับ นี่ โลโก้โตโยต้าสวยๆอย่างนี้เลยครับ ชุบด้วยโครเมียมครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ครับ เดินด้วยเส้นโครเมียมครับ ดูดุมากครับ ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ลูกแก้วคมๆอย่างนี้เลยครับ นี่เซ็นเซอร์ครับ มีเซ็นเซอร์หน้ามาให้ถึง2จุดครับ ซ้ายขวาครับ เหลี่ยมสันรถนี่คมกริบครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ เรา warranty ให้ครับ ตรวจสอบที่ศูนย์ได้เลยครับ ศูนย์โตโยต้าทั่วประเทศครับคันนี้ รถสวยๆเลยครับคันนี้มาพร้อมล้อเดิมนะครับ เป็นขอบ 16 ครับ เป็นล้อเดิมขอบ 16 ติดมากับตัวรถครับ ด้านข้างครับ เหลี่ยมสันคมๆกันไปเลยครับคันนี้ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ นี่ สวยๆดูๆแบบนี้เลยครับ สไตล์ผู้บริหารครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานครับ ตัวรถสวยมากครับคันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะครับ คันนี้เป็นรถสวยไมล์น้อยครับ ปรับราคาลงครับจาก 659,000 ครับ เหลืออยู่ที่ 619,000 ครับ ลดกันไปเลยครับ 40,000 บาทครับกับ Toyota Camry 2.0G ปี 2017 ครับคันนี้ประหยัดสุดๆครับ โดยหัวฉีด D4S ครับ นี่ไฟท้ายสวยๆอย่างนี้ครับ ใหญ่ๆแบบนี้เลยสไตล์ผู้บริหาร มาพร้อมไฟทับทิมคู่ล่างครับ พร้อมด้วยเซ็นเซอร์ถึง 4 จุดนะครับคันนี้ นี่ สวยๆอย่างนี้ครับรถสภาพเดิมๆครับ เข้าสู่ทุกระยะครับ ไม่ต้องห่วงครับคันนี้เราให้ป้ายทะเบียนไปด้วยเลยนะครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นี่ยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาเลยครับ 0647402432 ครับ หรือจะกด add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ นี่ครับเหลี่ยมสันคมๆครับ นี่ครับ ภายใต้ครับเดิมๆครับ เป็นรถหน่วยงานนี่ดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับ คันนี้มาพร้อมกุญแจ smart keyless นะครับ คันนี้เป็น ภายในดำนะครับ ตัดด้วยลายไม้ครับ คันนี้เป็นปี 2017 เจนปลายปีนะครับ จะได้เป็นเบาะหนังสีอิฐด้วยนะครับคันนี้ สวยๆแบบนี้เลย ครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้ามีระบบ central lock ครับ กระจกทั้ง 4 บานเป็นออโต้นะครับนี่เป็นออโต้ทั้ง 4 บานเลย สามารถเซตที่นั่งคนขับได้ครับ คันนี้เบาะนี่เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าใช้งานได้ปกติครับ ครับ กระจกพับไฟฟ้าครับ มีระบบต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเตือนภัยครับการลื่นไถลครับ มีครบครับ มาพร้อมหน้าจอคลาสสิกอย่างนี้เลยครับนี่ ใช้กุญแจ Smart Keyless นะครับนี่ปุ่ม Smart Entry ครับ เหยียบเบรกหนึ่งทีครับเพื่อความปลอดภัยครับ รถสไตล์ผู้บริหารครับเงียบๆนิ่งๆอย่างนี้เลยครับนี่ครับ Camry ครับ นี่คันนี้เลขไมล์เพียง 99,316 กิโลครับ ไมล์ไม่ถึงแสนนะครับคันนี้ ใครที่กำลังตามหาอยู่นี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ คันนี้เป็นวิทยุเดิมติดรถนะครับ เป็นวิทยุเดิมโรงงานครับ มาพร้อมระบบ Air Auto ครับ นี่ เป็นดูโอซ้ายขวาด้วยครับ สามารถปรับลดอุณหภูมิได้ครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ แยกกันเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ เย็นฉ่ำครับ จะเอาเย็นเอาแรงขนาดไหนได้ครับ สบายครับคันนี้ หน้าจอแบบคลาสสิกคลาสสิกอย่างนี้เลยครับ มาพร้อมแบบพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ ฟังก์ชันครบครันครับ ครับ แบบนี้เลยครับ ฟังก์ชันครบครันแบบนี้เลย มีระบบ cruise control ครับ ใครที่ชอบแบบนี้นี่สบายครับ ล็อกความเร็ว คันนี้แอร์เย็นฉ่ำมากครับ ต้องลดอุณหภูมิก่อนครับ ภายในครับ สวยเดิมครับ ไม่มีดำไม่มีช้ำเลยครับ สวยแบบนี้เลย คันนี้เป็นเบาะสีอิฐนะครับ หรือสีส้มอิฐครับ เป็นเจนปลายปีครับ จะได้เป็นสีนี้ครับ คอนโซลหน้าดำครับ ตัดด้วยลายไม้อย่างนี้เลยครับ ดูแบบสไตล์ผู้บริหารครับ ครับคอนโซลกลางก็เป็นลายไม้หมดเลยนะครับนี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นหัวเกียร์ครับ นี่ชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วย สวยๆอย่างนี้ครับ ช่องเก็บของครับ แอบซ่อนลูกเล่นไว้ครับ มีเชื่อมต่อ USB ได้ครับ AUX ได้ครับต่อไฟได้ครับ ที่ต่อบุหรี่ครับ นี่ครับเอกสารครบคันครับคันนี้ไม่ต้องห่วงครับ รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารครับคอนโซลกลางครับ ช่องเก็บของใหญ่ๆแบบนี้เลย ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจนี่ติดต่อมาเลยครับ 064-740-2432 ครับหรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ปรับราคาลงครับนี่ครับราคาหน้าป้ายครับ ราคาหน้าป้ายอยู่ที่ 659,000 ครับลดไปเลยครับ 40,000 ครับเหลือ 619,000 ครับ เป็นปี 2017 ด้วยนะครับเครื่อง 2.0 ครับไม่ต้องห่วงครับใช้ระบบหัวฉีด D4S ครับประหยัดแน่นอนครับ รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารอย่างนี้ครับ นี่ครับด้านหลังครับ เดี๋ยวพามาชมห้องโดยสารด้านหลังนะครับ นี่ครับตัดด้วยลายไม้อย่างนี้เลยครับ นะครับสวยมาก เดี๋ยวพามาชมห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับ สไตล์ผู้บริหารอยู่แล้วครับ นี่ครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบานเล็กบานใหญ่ นี่ครับ ตกแต่งด้วยลายไม้ครับ นี่ครับ มีแอร์ตู้หลังมาให้ครับไม่ต้องกลัวครับเย็นฉ่ำแน่นอนครับเปิดแป๊บเดียวเย็นครับคันนี้ นี่ไม่ว่าจะเป็นที่พิงแขนครับ ที่พักแขนครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้ถึง2ใบนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับตัวเบาะนี่สวยๆอย่างนี้เลยครับตึงๆอย่างนี้เลย นี่รถสไตล์ผู้บริหาร นะครับ เบาะสวยๆอย่างนี้เลยครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่นี่ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ กับ Toyota Camry 2.0G คันนี้ นี่ครับที่จริงก็กดผ่านรีโมทได้ครับ
ฝั่งนู้นถุยแล้วพี่ ฝั่งนู้นถุย
นี่ครับ อุปกรณ์ service พื้นฐานครบครันครับ ล้ออะไหล่นี่เป็นตัวเดียวกับเป็นลายเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้ นี่ครับ ห้องเก็บของสวยๆอย่างนี้เลยครับ สักกลาดนี่ยังสวยๆแบบนี้เลยครับ ไม่ต้องห่วง ใครที่กำลังตามหาอยู่นี่รีบติดต่อมาเลยนะครับ กับ รถสวยๆอย่างนี้ครับกับ Toyota Camry 2.0G ครับ ปี 2017 เดี๋ยวพามาชมภายในห้องเครื่องครับ นะครับ รอยแต้มสีเดิมโรงงานอยู่ครบนะครับคันนี้ รถประวัติดีๆครับคันนี้ เบาโช้คเดิมหัวโช้คเดิมครับแขนคานเดิมหมดครับ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับเราวารันตีให้ครับ นี่ครับ เพิ่มความปลอดภัยด้วยปั๊มเบรก ABS ครับ สวยๆอย่างนี้ครับรอยแต้มสีนี่อยู่แทบทุกจุดเลยครับ น็อตเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆครับ แผ่นกันความร้อนยังสวยๆอยู่เลยครับนี่ครับสติกเกอร์เดิมครับ นี่ครับ รูนี่คมๆอย่างนี้เลยครับนี่ เหลี่ยมสันคมๆอย่างนี้เลยครับภายในครับใต้ฝากระโปรงเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับนี่คมๆอย่างนี้เลย เครื่องยนต์นี่เดินนิ่งๆอย่างนี้เลยครับไม่มีฉ่ำไม่มีเยิ้มครับ เราประกันให้ครับ ใครที่กำลังตามหาหรือสนใจครับอย่าช้านะครับคันนี้ เรารับมา5คันครับตอนนี้ปล่อยออกไป3แล้วครับเหลือแค่2คันครับ หรือสอบถามกันเข้ามาได้ครับขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับ นี่ครับ ตอนนี้เหลือแค่นี้แล้วครับ สีดำปล่อยไปแล้วครับคันนั้นทะเบียน300ครับ2กบ300ปล่อยไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่กำลังตามหา Toyota Camry 2.0G ปี 2017 คันนี้ ฝากไว้ด้วยนะครับ รถสวยๆสไตล์ผู้บริหารครับปรับลดราคาครับ เหลือ 619,000 บาทครับเลขไมล์ไม่ถึงแสนครับเพียง 99,000 กิโลเท่านั้นครับ ฝากไว้ด้วยครับ แล้วเจอกัน